เฮ้เฮ้เฮ้สวัสดีครับ ตอนนี้มาอยู่กับผมแฮชเกมปังปอนมาแล้วนะครับ กับในตอนนี้นะครับ Poppy Playtime Chapter ที่ สาม ตอนสุดท้ายครับ มาแล้ว สดสดร้อนร้อนๆครับ เป็นตัวอย่างสุดท้ายแล้วเว้ยว้าวมึงดูนี่มึงดูนี่ฮักกี้มึงดูนี่มึงดูนี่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 มาแล้วเว้ยโอ้จริงด้วยแฮะ ซึ่งเป็นอะไรที่ผมตื่นเต้นมากครับ ขณะที่ผมรออยู่งั้นก็ได้มาสักทีแล้วเลย ตอนนี้อยู่นี่อยู่ตอนนี้อยู่ที่หน้าช่อง Mock Entertainment นั่นเอง Channel นะครับเฮ้ยขอไปครับผมนะตื่นเต้นจนแบบโอ้โห พูด เออ พูดไม่ถูกเลยนะ มาไม่รอช้าครับ มาเริ่มกันได้เลยตัวอย่างนะครับ มีความยาวประมาณ สอง นาทีนั่นเอง โอ้โห โอ้โห โคตรเจ๋งเลยครับ โอเค ไม่รอช้าไปได้เลย ไม่ต้องพูดมากแล้วไปเสียเวลา โอเค ตอนนี้นะครับ Poppy Playtime Chapter ที่ สาม ตัวอย่างสุดท้าย มาแล้วนะครับ พร้อมหรือยัง สาม สอง หนึ่ง ไปเลยวู้ฮู้มาดูกัน มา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 ลืมไปฮักกี้วักกี้ต้องดูกับผมด้วย มาแล้วครับ โอ้ เปิดมาเป็นภาพนี่ครับ โอ้ อันนี้เป็นเด็กเนาะอ๋อมันเป็นข้อมูล เด็กที่ถูกจับมาทดลอง
Play Care,
โอ้โห
our very own on-site orphanage.
นี่ ดูดิดูดินะ
But it's not only that.
จริงๆด้วย
It's a school,
อันนี้เป็นทีวี
a playhouse,
โอ้โห ที่ไหนวะเนี่ย
a place to belong.
สถานที่ใหม่โอ้ย โคตรเจ๋งเลย โอ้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 โห
The kids used to live here.
นี่ เฮ้ย โอ้ โหอันนี้ gameplay มาแล้วครับ
Now look at it.
โอ้โห ถุงมือใหม่ เฮ้ย แม่งเป็นปืน
Every shadow and every flickering light is a hiding spot.
ด้วย What มาแล้วเว้ย
And when you're at your most vulnerable,
มาแล้วโอ้ กระโดดแม่ง เออ แล้วไงต่อ
they'll kill you.
โอ้ตัวอะไรวะเนี่ย โอ้ย มึงเป็นปืนซะด้วย ว้า มี scope ด้วย
This is church, his hunting ground, whatever he wants it to be.
ว้า โอ้โห เป็นปืนซะด้วย อัน นี้ตอนใส่หน้ากาก
I want to know what happened
แล้ว ก็นี่ครับ
and why.
Playtime นะครับ โอ้ย
This is your answer.
How the House of Joy อุ้ยตื่นเต้นมาแล้วก็โอ้อะไรวะเนี่ยโอ้โหกระโดดด้วย แล้วก็นี่ตัวอะไรอ่ะ โอ้โหตุ๊กตาหมา Dog Day แล้วก็ เฮ้ย ฮักกี้มา โอ้ยโอ้ยสัตว์ประหลาดเนี่ยฮักกี้กลับมาแล้ว
All that awaits you are incomprehensible horrors.
มาแล้ว โอ้ยเด็กๆร้องแม่งรอชิบหาย
Smiling mouths full of teeth and meat of flesh.
มาแล้ว มาแล้วครับแคทแนปของเรา โอ้ โห
This world is theirs now.
โอ้โหชาติเลย
Welcome home.
Chapter ที่สามมา นี่ครับ ดูสิวันออกเกมมันต้องมาสิครับวันออกเกม ยี่สิบสี่ สามสิบ หนึ่งว้าววันนี้สามสิบเดือนนี้เฮ้ยเฮ้ยมาดู มาวันที่สามสิบเดือนนี้นั่นเอง เดี๋ยวขอแป๊บนึงนะ โอเคหลังจาก react แล้วครับซึ่งเป็นอะไรที่ผมตื่นเต้นมากนั่นเองนะครับ react เสร็จแล้วแล้วก็มาดูทีละช็อตว่ามันมีอะไรกันบ้างแล้วก็เปิดซับไตเติลด้วยนะครับว่าเขาพูดอะไรกันบ้างอ่า โอเคครับเปิดมาครับมันเป็น ภาพนี่ครับ นี่ แล้วก็มี ผู้ชายสองคนครับกำลังดูเอ่อไอ้นี่เตียงเนาะไอ้นี่เตียง ไม่ใช่ไอ้นี่เตียงก็จริงแต่ว่ามันมีเด็กอยู่นะเออ โอเค แล้วก็เด็กกำลังนอนอยู่เนาะแล้วก็นี่ครับ นี่คือเด็กที่ถูกจับมาทดลองใช่ไหมนี่ นี่ครับปิดไฟแล้ว อ่า
Play.
นี่ครับนี่คือสถานที่ใหม่ซึ่งบอกเลยว่าโคตรเจ๋งเออนี่ แล้วก็มีตัวละคร Smiling Creature ยังอยู่เนาะ
Care.
เออ
Our very own on-site orphanage.
เล่นดูแลสถานเลี้ยงเด็กกำพร้าของเราเอง
But it's not only that.
แต่ ไม่ใช่แค่
It's a school, a playhouse,
โรงเรียนโรง ละคร
place
สถานที่เป็นของ
to belong.
ของใครเอ่ย อันนี้เป็นเหมือนไอวิดีโอเทปเนาะโอ้โหนี่เป็น ของเล่น
The kids used to live here.
เด็กๆที่เคยอาศัยอยู่ที่ นี่ตอนนี้มองดู
Now look at it.
นี่ นี่นี่ครับนี่ไง
Every shadow,
นี่ครับถุงมือใหม่เป็นปืนด้วยนี่ครับป้องแหม่นี่ถ้าเจอฮักกี้มานะครับกูจะยิงปืนแม่งป้องป้องป้องเลย <laughs> นี่ครับอันนี้น่าสนใจคือถุงมืออันใหม่ครับโอ้โห
every shadow and every flickering light is a hiding spot.
อันนี้เป็นแมมเนาะ แล้วก็อ่า
And when you're at your most vulnerable, he'll kill you.
นี่ครับ เฮ้ยแล้วก็ไอ้นี่ตัวอะไรอ่ะ เออแต่มันเหมือนเป็น prototype เนาะแต่ว่าเดี๋ยวขออ่านก่อนนะยังอ่านไม่จบทียังไม่ได้อ่านเนาะ มา โอเค
Every shadow and every flickering light is a hiding spot.
มันทุกเงา และทุก แสงริบหรี่เป็นจุดซ่อน ตัวและเมื่อคุณอยู่คนที่
And when you're at your most vulnerable,
อ่อนแอที่สุดของคุณเขาจะฆ่าคุณ
he'll kill you.
นี่ดูนะ นี่ไงครับตรงนี้น่าสนใจกว่าครับ มันมี scope ด้วยครับถุงมือใหม่เป็นถุงมือที่ scope ด้วยครับนี่ ป้องเออ scope ใหม่เนาะเออ เฮ้ยเดี๋ยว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 ใครอ่ะอ๋อไม่ใช่ไอ้นี้เครื่องเนาะ
Here is his church, his hunting ground,
เล่นที่นี่คือโบสถ์ของเขาพื้นที่ล่าสัตว์ของเขา ไม่ว่าเขาจะต้องการใดอะไรก็ตามฉันอยากรู้ว่าที่เกิด
whatever he wants it to be. I want to know what happened
อะไรขึ้น
and why.
นี่แล้วก็รถนะ ครับรถพุ่งเลย
This is your answer.
House of Joy ก็มีนะครับนี่ครับโอ้โห แล้วก็ไอ้นี่ตัวอะไรอ่ะ นี่ แล้วก็นี่ครับ ชัดเลยแมว นี่โอ้โห แล้วก็กระโดดขึ้นเนาะโอเค ก็รู้แล้ว แล้วก็นี่ครับ นี่ คือถ้ายิงปั๊บเนี่ยแล้วก็มันจุดไฟจะทำให้ไอ้ตุ๊กตาเนี่ยมันวิ่งหนีได้ด้วยครับมันหนีแสงด้วยนะเออนี่ นี่ครับแล้วก็ นี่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  นี่ไงครับสองตัวนี้ช่วยครับตอนแรกผมคิดว่ามันอาจจะคิดว่ามันเป็นฮักกี้แต่ไม่ใช่ฮักกี้ครับมันคือคิสซี่มิสซี่นั่นเองอันนี้ผมก็เออเออโอเคก็รู้แหละมันคือไอ้คิสซี่มิสซี่ และก็นี่ครับฮักกี้กลับมาแล้วนะครับโอ้โหในสภาพที่น่ากลัวเป็นอย่างมากครับฟันก็แหลมเราจะเห็นชัดเจนแล้วโอเคว่าร่างกายจะประมาณนี้เลยครับโอ้โหมือก็ยาวเท้าก็ยาวด้วยเนาะ เออ
All that awaits you are incomprehensible horrors.
และก็ ทุกสิ่งที่รอบคุณอยู่ในความสยองโอ้โหนั่นแหละครับ
Tiny mouths full of teeth and meat and plastic.
ขวานที่เข้าใจได้ยิ้มเต็มปากและเนื้อใน
This world is theirs now.
นี่มาแล้ว
Welcome home.
นี่นี่นี่มาดูนะดูแบบเต็มตาเลย นี่ไงครับโอ้โห ชัดเลยครับ ไอ้นี่แหละไอ้ตัวนี้โคตรน่ากลัวนะครับเดือดโคตร ชัดแล้วนี่ครับโอ้โหแขนขายาวโอโอเคนะครับ
Welcome home.
ยินดีต้อนรับกลับ นี่ครับ chapter ที่สาม วางจำหน่ายวันที่สามสิบเดือนนี้นั่นเองนะครับถึงแม้ว่าผมก็จะไม่ได้เล่นนะแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับผมนะโอเคจะมีเพียงเท่านี้แหละครับผมนะถ้าใครกดไลค์กดแชร์กด subscribe นั่นเองนะแล้วก็ใครอยากจะเล่น chapter สามครับต้องรอได้เลยครับสามสิบเดือนนี้นั่นเองซึ่งผมก็ตื่นเต้นมากนะครับแต่แน่นอนนะครับว่า แต่อย่างที่บอกครับผมก็ไม่ได้เล่นนะครับเพราะว่า เพราะว่าผมไม่มีเงินใน Steam นะแต่ว่าก็ไม่เป็นอะไรครับมาแล้วก็ผมเป็นผมเป็นนักศิลปินภาพวาดเนาะโอเคก็จะไปดูได้เลยครับนี่ผมทิ้งลิงก์ไว้ให้หน้า YouTube เลยเนาะโอเคครับผมผมรู้สึกว่าตื่นเต้นมากครับกับตัวอย่างสุดท้ายครับเฮ้ยโอเคก็ได้ดูสักทีนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอลาไปก่อนนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับเพื่อนฝูงคนหล่อที่สุด